นักสู้ที่มีสติ สวัสดีคุณคุณที่รัก เราอยู่ที่นี่ ขอมอบความรักและการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ให้กับคุณ ในขณะที่คุณก้าวผ่านกระบวนการตื่นตัวนี้ นี่เป็นช่วงเวลาที่น่าเหลือเชื่อ เรากำลังเฉลิมฉลองทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกของคุณ เราตระหนักดีว่าคุณอาจไม่อยากเฉลิมฉลองทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม เราขอเชิญคุณสร้างการเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจ เพื่อค้นหาสิ่งที่ง่ายที่สุด ที่คุณสามารถเฉลิมฉลองด้วยความกตัญญู เราสังเกตกับคุณถึงความโกลาหลและความวุ่นวายที่เกิดขึ้นบนโลกของคุณ ดูเหมือนไม่มีที่สงบสุขที่ไหนเลย นั่นคือเหตุผลที่เราขอให้คุณเป็นสถานที่แห่งสันติภาพ เราตระหนักดีว่าคุณอาจไม่ได้รู้สึกเหมือนเป็นสถานที่ที่สงบสุข และนั่นเป็นเรื่องจริง เมื่อคุณดำเนินการจากจิตสำนึกทางกาย จากจิตสำนึกในอัตตา เมื่อคุณดำเนินการจากสภาวะแห่งความจริง แห่งจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ความสงบย่อมมีอยู่เสมอ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับเชิญ และอาจบังคับให้ดำเนินการ จากจิตสำนึกด้านใดด้านหนึ่งในแต่ละครั้ง เป็นประสบการณ์ชั่วขณะหนึ่งอย่างแท้จริง เนื่องจากข้อจำกัดของโปรแกรมในมิตินี้ คุณจึงพบว่าตัวเองกำลังเผชิญกับความสั่นสะเทือน ความท้าทาย ความโกลาหลเป็นเรื่องง่าย เมื่อคุณดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกที่ คุณสามารถเพิ่มวิจารณญาณ อคติ ความขุ่นเคือง หรือความขยะแขยงของคุณเอง ลงในสถานการณ์ได้อย่างง่ายดาย เราตระหนักดีว่าคุณสามารถเข้าใจได้ง่าย และนี่คือจุดเริ่มต้นของทักษะการปลูกพลังของคุณ ขึ้นอยู่กับคุณที่จะจัดใหม่อย่างมีสติ เมื่อเปลี่ยนทัศนคติต่อสิ่งที่คุณรับรู้จากมุมมองของเรา ความโกลาหลและการหยุดชะงักทางอารมณ์ เป็นส่วนสำคัญของการตื่นตัวครั้งยิ่งใหญ่นี้ ทุกคนมีสิทธิ์โดยกำเนิด และความรับผิดชอบในการเลือกว่าจะมองและปฏิบัติตามสิ่งที่สังเกตอย่างไร เมื่อบุคคลตระหนักว่าพวกเขากำลังสร้างความแตกต่าง พวกเขาเริ่มเปลี่ยนวิธีตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้น จำไว้ว่าคุณเป็นแสงแห่งสวรรค์หลายมิติที่งดงาม คุณเป็นตัวเป็นตนในรูปแบบทางกายภาพที่ได้เรียนรู้ที่จะปรับให้เข้ากับพลังงานของมิตินี้ ความเป็นจริงมิติที่สามเป็นความเป็นจริงของข้อจำกัด และข้อจำกัดที่ไม่มีสติ เป้าหมายสูงสุดของคุณคือการตื่นขึ้น ยอมรับพลังของคุณในฐานะมนุษย์ เพื่อสร้างความแตกต่างผ่านพลังงานที่คุณมอบให้กับส่วนรวม ทุกครั้งที่คุณเปลี่ยนมุมมองที่จำกัดของคุณ ให้เป็นมุมมองของความสมบูรณ์ ความครบถ้วนบริบูรณ์ คุณจะเพิ่มจิตสำนึกโดยรวม ทุกครั้งที่คุณรักษา หรือเปลี่ยนความเชื่อที่ค้างอยู่และจำกัด คุณจะมีส่วนทำให้เกิดแสงสว่างของจิตสำนึกส่วนรวม ทุกเวลาดาวเคราะห์ดวงนี้กำลังเคลื่อนเข้าสู่มิติที่ห้าอย่างกระฉับกระเฉง ด้านลบ ความมืด ความเกลียดชัง และการบิดเบือนข้อมูล พยายามดิ้นรนเพื่อควบคุมจิตสำนึกส่วนรวม มีคนเหล่านั้นที่กินอารมณ์และพลังงานเชิงลบ และไม่เหมาะสมเหล่านี้ พวกเขาไม่ต้องการดาวเคราะห์แห่งความรักและแสงสว่าง พวกเขาไม่ต้องการกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่มีสติสัมปชัญญะที่เจริญเติบโต เคารพและให้เกียรติความเป็นทั้งหมด เรารู้ว่าคุณเข้าใจทั้งหมดนี้ แต่เรายังคงต้องการเสนอให้คุณที่นี่อีกครั้ง เพื่อที่คุณจะได้เห็นว่าคุณมีความสำคัญต่อผลลัพธ์ของสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงใด เชื่อเราเถอะ เมื่อเราบอกคุณว่า มีสิ่งมีชีวิตที่ตื่นตัวมากขึ้นเรื่อยๆ ที่เริ่มรับผิดชอบเกมโฮโลแกรม เวลานี้บนโลกของคุณ เป็นเวลาที่ทรงพลังที่สุดสำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้ กาแล็กซี่และเอกภพส่งพลังงานระเบิดออกมา เพื่อกระตุ้นทุกคนที่ยังหลับไหล ซึ่งยังไม่รู้สึกตัว มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เมื่อชุมชนทั่วโลกทั้งหมด ถูกปิดตัวลง ถูกตัดการเชื่อมต่อ ทุกอย่างหยุดนิ่ง นี่คือสิ่งจำเป็น ในการให้ความสนใจอย่างเต็มที่ กับการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้ง ที่คุณต้องนำมา คุณลงทะเบียนสำหรับงานนี้ และมีเพียงนักรบที่มีสติสัมปชัญญะ ที่ทุ่มเทที่สุดเท่านั้น ที่ได้รับอนุญาตให้ปรากฏในร่างมนุษย์ คุณในจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณนั้นไร้ขอบเขต คุณและเทวดาอื่นๆ ร่วมกันกำลังนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ความเป็นจริงนี้จำไว้ว่าทุกความคิด ทุกการกระทำของความเมตตาอย่างมีสตินั้น เพิ่มขึ้นในระดับ และในที่สุดจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงอันโดดเด่น การทำสมาธิทุกครั้ง การถวายความกตัญญู วงเล็บนะคะ การแผ่เมตตา ทุกแนวทางของความรักจะถูกบันทึกไว้ และจะส่องทางไปสู่โลก ที่ทุกคนเป็นที่เคารพนับถือ และทุกคนเจริญรุ่งเรือง ประการแรก พลังงานที่เป็นพิษด้านลบและไม่เหมาะสมทั้งหมดของความมืดที่น่ารังเกียจ หรือมุ่งร้ายจะต้องถูกขจัดและขจัดออกไป สิ่งหนึ่งที่เป็นจริงสำหรับความมืดทั้งหมด เมื่อคุณส่องแสงบนมัน ความมืดจะจางไป คุณคือแสงสว่างนั้น คุณคือความจริงที่ยืนหยัดต่อหน้าคำโกหก และข้อมูลเท็จทั้งหมดที่เป็นพลังด้านลบ ที่เคลื่อนไหวบนโลกใบนี้ ด้านลบ ด้านมืด กำลังดิ้นรนเพื่อรักษาการควบคุม แต่เรารับรองกับคุณว่า กลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่มีสติสัมปชัญญะมีมากมายและแข็งแกร่ง ในความมุ่งมั่นของพวกเขาที่จะรักษาทุกสิ่งที่ต้องการการรักษา นับตัวเองในหมู่ผู้นำที่ดำรงตำแหน่ง เต็มไปด้วยจิตวิญญาณที่สูงส่ง พร้อมที่จะสนับสนุน ให้อำนาจและกระตุ้นผู้อื่นที่มีความคิดคล้ายคลึงกัน ในความนิ่งสงบของหัวใจ และในความเงียบของที่พำนัก คุณสามารถทำงานนี้ได้ ทำงานในอาณาจักรควอนตัม ในจินตนาการของคุณ จำไว้ว่าจินตนาการของคุณคือพลังวิเศษของคุณ ลองนึกภาพสถานการณ์ที่แตกต่างออกไป เรียกกองกำลังแห่งแสงสว่างเพื่อช่วยเหลือ อวยพร และยกระดับผู้นำโลกทั้งหมด ให้ตื่นขึ้นสู่ความเป็นจริงที่สูงขึ้น นึกภาพและสร้างห้องเล่นแร่แปรธาตุในใจของคุณ เชิญมหาเศรษฐีและเศรษฐีทั่วโลกเข้าร่วมในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ จากนั้นเชิญพวกเขาแบ่งปันความมั่งคั่งทางการเงิน เพื่อประโยชน์ของโลก คุณสามารถให้คำแนะนำและแนวคิดว่าพวกเขาสามารถสร้างความแตกต่างให้กับเงินของพวกเขาได้อย่างไร คุณสามารถเฉพาะเจาะจงกับความคิดของคุณ มีส่วนร่วมในกระบวนการนี้ สองสาม วัน ขอบคุณพวกเขาเสมอที่เข้าร่วมกับคุณในห้องเล่นแร่แปรธาตุของคุณ ตอนนี้เราขอเชิญคุณตรวจสอบข่าว เพื่อดูว่าใครเป็นผู้ให้การสนับสนุนด้านใดด้านหนึ่งของโลก ไว้วางใจเรา งานและความตั้งใจของคุณสร้างความแตกต่าง อวยพรของขวัญเหล่านี้ด้วยความกตัญญูของคุณต่อไป ลองนึกภาพสนามกีฬาภายใน และเชิญสิ่งมีชีวิตที่มีสติสัมปชัญญะจากทั่วโลกมาร่วมกับคุณ ดูหรือรู้สึกว่าสนามแห่งนี้เต็มไปด้วยผู้คน ตอนนี้ลองนึกภาพโลกของคุณลอยอยู่ท่ามกลางสิ่งมีชีวิตที่มีสติทั้งหมด ขอเชิญชวนทุกคนที่มาร่วมเปิดใจ เปล่งพลังความรัก และเยียวยาโลก ลองนึกภาพ ถ้าสิ่งนี้ถูกทำโดยสิ่งมีชีวิตนับพันทุกวัน นี่เป็นเพียงคำแนะนำที่มีประสิทธิภาพบางส่วน ที่เราขอแนะนำให้คุณเล่น จำไว้ว่าคุณมีพลังเกินขอบเขต ใช้จินตนาการของคุณ และสร้างวิสัยทัศน์ที่ทรงพลังขึ้น ซึ่งสามารถจะเปลี่ยนโลกของคุณ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะก้าวไปข้างหน้า เข้าถึงความสามารถอันทรงพลังของคุณ คุณไร้ขีดจำกัด ยอมรับความจริงนี้ ก้าวเข้าสู่อำนาจของคุณ นี่คือเวลาที่คุณสามารถคลี่คลายได้เต็มที่ เราขอขอบคุณ และเรารู้สึกขอบคุณสำหรับงานที่คุณทำต่อไป ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณรวมสิ่งมีชีวิตศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ ที่ไม่ใช่ทางกายภาพไว้ในงาน และการมีส่วนร่วมทั้งหมดของคุณ เราชอบที่จะได้รับเชิญ และร่วมอยู่ในเกมอารีนาและโฮโลแกรม เรารักคุณเสมอ